แมปเขาบอกว่า Stay in the light อ่ะ ก็ให้เราแบบอยู่ในที่สว่างสว่างเข้าไว้น่ะ
อืม
งั้นเราก็เนี่ยเนี่ยเขาบอก how to play เนี่ยถ้ามืดตายถ้าอยู่ตรงไฟรอดนะ
อ๋อ
มันก็มีแค่นั้นน่ะ ไป เราเดินไปข้างๆกันดีกว่า
เราต้องไปด้วยกันเนาะ
เออเธอมา ไป เฮ้ยทำไมคุณผู้หญิงคนนี้วิ่งกลับมาแต่เอก
ไม่รู้เขาเจออะไรมาหรือเปล่าเราลองไปดูดิ
เธอ
เอ้า
เธอเห็นไหม เธอเห็นไหม เธอเห็นไหม
อะไร อะไร
แต่เธอต้องวิ่งไปตรง เอ้ย เธออย่าดันหลังฉัน เธอไม่ต้องวิ่งไปตรงไฟนู้นให้ได้
นี่นี่ นี่นี่นี่แสงนี่แสงนี่
เออ เราปลอดเฮ้ย มันมีอะไรให้ pick up ด้วยเอกอ่ะไอ้ป้านั่นไปแล้ว เอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
มันมีตัวไล่มันมีตัวไล่เธอเมื่อกี้
เฮ้ย ตรงนี้ มันมีรองเท้าคนตกอยู่ด้วยอ่ะ
จะไม่ได้เก็บว่ะหรือมันต้องเก็บวะ
จะ ใครจะไปเก็บรองเท้าคนตก มันมีมันมีไฟไอ้นี่เฉยๆเนี่ย
เอ้า
มีของ มีถ่าน อาจจะไม่ต้องเก็บก็ได้เนี่ย มันอยู่ตามเสาไฟเนี่ย เก็บดิมันมีตรงนู้นอันนึงอ่ะ
เออ
ตรงไฟนู้นอ่ะ กลับไปเอา
มันบอกว่าให้เอาอันนี้ไปใส่รถอ่ะ
กลับไปเอาสิ นู่นอ่ะ มีอันนึงอ่ะ จะเอาป่ะหรือไม่ต้องเอาก็ <laughs> หรือไม่ต้องเอาก็ได้อ่ะ เอาวะ
ไม่เก็บได้เลยอ่ะรองเท้า
เก็บไม่เก็บไม่ได้เหรอ ไม่รองเท้าไม่ใช่ มันอยู่ตรงเสาไฟ
นี่
เออ นั่นแหละเอามา มันอยู่ตรงเสาไฟ มันเป็นหลอดไฟหรืออะไรอ่ะ
ก็คือเราขโมยไฟเหรอ
ไม่ใช่ โอเคปะ
เธอได้สองอันปะ
อ่า ฉันมีสามอันตอนเนี้ย
เอาไม่ฉันมีแค่สอง
เออสองมีสองอัน ขอโทษเออ
มั่วละ
มั่ว
ไป
ไปเลยเหรอ
เอออย่าไปหย่องดิวิ่งไปเถอะ
เต้ฉันเดินช้ากว่าเธอก้าวหนึ่งฉันจะเป็นไรเปล่าเฮ้ยทางมันยาวมากเลยเธอไว้ไว้ไว้พวกมึงไว้พวกมึงไว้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 
โอ้ตายดีอย่างนี้
ไว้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 
เธอแป๊บนึงนะ
แกแกทำอะไรฉันไม่ได้ มันสว่าง แกทำอะไรฉันไม่ได้ แก แกทำอะไรฉันไม่ได้เพราะมันสว่าง แกเอาไซเอกเข้าข้างทางไปแล้ว เพราะฉะนั้นฉันปลอดภัย ฉันปลอดภัย เฮ้ยแต่ว่ามันมีแสงอยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องเก็บปะนั่นน่ะ ต้องเก็บปะกลางทางอ่ะ ตรงไฟอ่ะเอก
เดี๋ยวฉันลองวิ่งกลับไป
เอกวิ่งกลับไปเหรอ แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ
อันนี้มันคือวิ่งกลับปะ
ไอ้ป้านั่นมันจะออกมาตรงนี้ด้วยอ่ะว้าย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 โอเค ว้ายว้ายฉันได้ยินเสียงแปลกๆแต่เธอจะไปก่อนไหมฉันให้เธอไปก่อน เธอไปก่อน
เนี่ย อันนี้มันข้างหลังหรือข้างหน้าฉันมั่วแล้ว
ข้างหน้านั่นแหละ เธอไปก่อนเลยว้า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 เดี๋ยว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 
นี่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 
ไม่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 
ทันปะทันปะโอเค
ไม่ทันไม่ได้เก็บอันนั้นนะเอกไม่ได้เก็บ
ฉันเก็บมาแล้ว
เขาต้องวิ่งกลับไปเหรอ
อ่ะเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนนะ
จะบ้าเหรอ
เออไปเถอะเก็บไหมถ้าเก็บจะไปด้วย
มันต้องมันต้องเก็บเหรอ มันมันใช้กี่อันในการใส่รถอะต้องใช้ตั้งยี่สิบเจ็ดอันเนาะ
อืม
มันต้องเก็บให้ครบเหรอหุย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 ถอดหูฟังข้างนึงก่อนหุย
ฉันมาแล้วฉันมาด้วย
หุย
เก็บยังเก็บยัง
แงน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 อมจุ
อันนี้มันตามหลังมันตามหลัง
โอ้โอ้ไม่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 
มันตามหลังมันตามหลัง
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนะ โอเคไป
หูแต่เอกข้างหน้ามองไม่เห็นไฟเลย
มันก็ต้องเสี่ยงอ่ะ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอร้อง
พร้อมยังอ่ะแม่สาว
ไปพร้อมกันไหม
เอานะ
เออ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 แปลกแปลกแปลกอ๋อมันตามหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอกให้ให้ไอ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 ้หมอนี่ไปก่อนดีกว่าให้คุณผู้ชายคนนี้ไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราตามคุณผู้ชายนี่ไปเลยถ้าผีมามันฆ่าคุณผู้ชายคนนั้นแน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็ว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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงผีมาแล้วผีมาผีละผีตามคุณผู้ชายคนนั้นไปแล้วผีตามคุณผู้ชายคนนั้นไปแล้ว
แล้วมันจะไม่ตามเรา
ว้าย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 มันมามันมาโอเค
จุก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  โอเค
คุณผู้หญิงเร็วเร็วไอ้บ้าเอ้ยมันตัวอะไรวะเอกมันตัวอะไรวะ
อ๋อคือจริงๆเราวิ่งจุกมันได้นะ
ไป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 เออมันวิ่งจูได้อยู่ไปต่อไปต่อไปต่อ
เพราะฉันจะตายทั้งสองตัว
เฮ้ยมันมามันมามันมา ว้ายว้ายว้าย
จุกจุกจุก
โอเคแค่อย่าเอาหน้าไปชนมันอันนี้มีให้เก็บปะ
พร้อมยังอ่ะพักหายใจหายคอเรียบร้อยยัง
อ่ะ โอเคโอเคหนึ่งสองสามไป
อืม
ไปไปหูข้างหน้าไม่เห็นถ้าเอ้ย จุกจุกกูจุกหลบกูจุก
โอ้โหตามหลัง
อย่านะอย่า อย่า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  อย่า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 
ฉันเข้ากองไฟมา
ฉันเข้ากองไฟแต่เอกตรงนั้นมันมีให้เก็บนะตรงอุโมงค์อ่ะ
ก็เดี๋ยวก็วิ่งวิ่งออกมาเก็บดิ
คุณผู้หญิงเร็วๆโอ้ย
เดี๋ยววิ่งไปเก็บนะ
หัวใจจะวาย อ่ะสองคนนั้นเขาไปทางนั้นกันไป
เอาไปเก็บยังอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเขาอ้อมไปก่อนหน้านั้นแล้ว
เอาเหรอโอเค
เขาจะเดินตามทางหินอ่อนนะ
โอเค ได้
โอเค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 ว้าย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 เราตกใจ เฮ้ยคุณผู้หญิงรอด้วยคุณผู้หญิงรอด้วยคุณผู้หญิงเองเข้าบ้านมา
อ่ะ ฉันอยู่ตรงไฟตอนเนี้ย
ฉันก็อยู่ตรงไฟอีกฝั่งนึงอ่ะไม่ใช่ไฟนั้นฉันมายาวเลยฉันตามคุณผู้หญิงคนนี้มา
อ่าโอเคโอเคโอเค ไอ้นี่ตรงยาวเลย
โอเคตรงยาวมันมีอะไรให้เก็บอีกไหมอ่ะมีมีตรงนี้
นี่นี่นี่มีมีมีอันนี้
เอกสองคนนั้นหายไปแล้ว
เพราะมันต้องไปทางไหนวะเนี่ยมันมันมืดมากเลย
ไปทางนี้แหละไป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  ตามเขามาตรงมาข้างหน้ามีไฟข้างหน้ามีไฟ
เออฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
โอเค
จุกได้อยู่จุกได้อยู่อันนี้มีให้เก็บไหมอ่ะ
มีมีไม่อันนี้ไม่มีมีข้างหน้าลืมเรื่อง
โอเค เก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเข้าเข้าเข้า
ไม่มีอะไร
โอเคอันนี้ไม่มีข้างหน้าต้องมีแน่ๆเพราะฉันมองไม่เห็นอ่ะ
เอ๊ะ เออตามมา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 โอ้โหทางยาวโค้งด้วยโอ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางหน้ากูว่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูว่าแล้วแม่งมีกูว่าแล้วแม่งมีแต่ข้างหน้ามืดมากเลยนะเลี้ยวขวา
เออมันมืดมืดจริงมืดจริงเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
มีมีไฟเก็บยัง
เก็บแล้ว
หัวตอนแรกมาไง
ต่อต่อไปข้างบนมันเป็นบันไดนะเอก
โอเค
เอานะ
อ่ะ
เอานะ
ไอ้มองไม่เห็นว่ะแป๊บนึง
ตรงมามันขึ้นบันไดมันขึ้นบันไดบันไดสูงเลย บันไดโคตรสูง
มันไม่มีทางล่วงหรืออะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่ชิดขวาก็ได้ ชิดขวาก็ได้ เร็ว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 มันจะถึงบันไดแล้วแม่งโผล่มาไหมแม่งโผล่มาไหมแม่งโผล่มาไหม
เหมือนมันต้องโผล่นะ
ว้ายมันอยู่ตรงนั้นน่ะตาเอกมันอยู่ตรงนั้นทำไงอะ
เออฉันจุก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 
แล้วไฟอะ อ๋อมันต้องลงทางนี้ขึ้นบันไดไปอีกขึ้นบันไดไปอีกตาเอก
มองไม่เห็นแล้วเว้ย
มันมีทางขึ้นตรงไฟเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เห็นนะมองไม่เห็นอะไรเลย น่าจะตาย
ตรงไฟมันไม่นะ ตรงไฟมันจะมีบันไดเว้ยตรงไฟที่เราเก็บอะ โอเคตาเอกไปแล้ว เพราะว่าจอเล่นแมปมืดไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง
ฉันเป็นกำลังใจให้นะ
ต้องไปต่อ ไปต่อคนเดียวเนี่ยแหละ ต้องไปต่อคนเดียวอ่ะมันเอาวะ เป็นไงเป็นกันNamiFiaเล่นแมปผีคนเดียว มันมันตาเอ๋ตาเองแน่เลยว้ายมึงมาอยู่ทำไมแถวนี้มึงมาอยู่ทำไมแถวนี้ เดี๋ยวนะไอ้หน้าแมวหมา
มันจุกได้อยู่แหละถ้ามองเห็นมันอ่ะ
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย เอาวะไม่มีใครด้วยมองไปอ้าวอ้าวทำไมเขาวิ่งลงมากันน่ะ วิ่งลงมาทำไมอ่ะ
ก็ลืมเก็บอะไรหรือเปล่า
หรอ ไอ้นี่มันล่อหน้าแน่มันล่อหน้าแน่ไม่หรอ นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ หินหรอเอาไปทำไมอ่ะ เอาแล้วไปทางไหนต่ออ่ะสองคนเมื่อกี้มาด้วยกันแน่เลยค่ะแต่ว่า เฮ้ยมีกุญแจด้วย ทีต้นไม้เหรอ in front of the castle
หน้าปราสาท
เอ่อตามต้นไม้ที่หน้าปราสาทคืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะ My son became a monster คือว่าลูกชายฉันกลายเป็นปีศาจเพราะว่าฉันล็อกเอ่อฉันขังเขาไว้ในในใต้ดิน คือหรือว่าให้กลับลงไปเหรอ โอ้ใช่แล้ววะไม่รู้เว้ยไปแล้วไม่ใช่ก็ไม่เล่นเอ้าทางไหนอะ ไม่ใช่ก็ไม่รู้แล้ว เล่นแมปแบบนี้คนเดียวไม่รู้ด้วยดิไม่ค่อยฉลาดด้วยอ่ะเราอ่ะ สู้ตายสู้ตาย ไอ้หน้าไข่แมวอยู่ไหน ทางลงอีกอันนึงอยู่ไหนอะอ๋อโอเคเอานี่มันทางขึ้นเดี๋ยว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 ทางลงอีกอันนึงอยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงใช่ใช่ใช่ ไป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 มันก็แค่ผีไข่แมวนะคะทุกคน มันเงียบอะเราไม่รู้จะพูดอะไรอย่าพูดเลยพูดแล้วพูดแล้วน่ากลัวกว่าเดิมนะคะฟังเสียงเงียบๆไป
ไม่พูดเป็นการแบบปลุกใจตัวเองเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองชีวิตอีกสองชีวิตอีกสองชีวิต อีกสองชีวิต โอ้โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคมันไม่มีทางลงแล้วมันคือทางออกนอกปราสาทแล้วเราชิดนี้ไว้ โอเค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 เงียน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  ไอ้ควายเข้ามาไม่ได้หรอกมึงอะ ไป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  ไปต่อ
อันนี้คือพูดให้กำลังใจตัวเองใช่ไหม
ไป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  ไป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 ว้า ไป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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นสวัสดีคุณผู้ชายสวัสดีคุณผู้ชายนายนี่ไงนี่ไงมีรอยเท้าแล้วมีรอยเท้าแล้ว คือ รอยเท้ารอยเท้ารอยเท้าไปทางไหนอะไม่รู้ไปกองไฟก่อนแล้วมึงไปไหนไม่รู้รอยเท้าอะไปกอง เงี้ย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  ไอ้ควาย อ่าคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายคะไม่ทราบว่าจะมาสวีทวิดวิวกันอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะมันน่ากลัวมากเลยนะคะ